ท่านผู้ชมครับเรื่องราวร้อนๆในวงการรถยนต์ไฟฟ้าที่ประเทศจีนนั้นก็กลับมาเป็นประเด็นให้เราได้พูดถึงกันอีกครั้งแล้วนะครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมปี 2025 ที่ผ่านมาเองครับมีรถยนต์พลังงานใหม่รุ่น AVATR 06 เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแบบกระทันหันเลยครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองหนิงเต๋อในมณฑลฟูเจียนเปลวไฟนั้นมันลุกรามเร็วมากๆเลยครับท่านผู้ชมจนเผารถคันอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆวอดวายไปถึง 7 คันมีทั้ง Audi BMW Mercedes แล้วก็ Indo รวมอยู่ด้วยควันดำเนี่ยพวยพุ่งหนาทึบไปทั่วบริเวณเลยครับแถมยังมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะอีกด้วยรถทุกคันนั้นก็เสียหายกันไปคนละระดับครับแต่หลายคันเนี่ยคือแบบว่าโดนเผาจนเหลือแต่โครงเหล็กเลยโชคดีจริงๆที่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวหลังจากนั้นไม่นานนะครับเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิงก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงโซเชียลมีเดียเพื่อยืนยันนะครับว่าคันต้นเรื่องนี้นะครับเป็นของเธอเองเธอเล่าครับว่าทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นเร็วมากครับแค่3 นาทีเท่านั้นเองนับตั้งแต่ที่เธอน่ะเห็นควันเริ่มออกมาจากรถจนทั้งคันน่ะกลายเป็นทะเลเพลิงไปเลยเธอบอกครับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่ารถไฟฟ้าของเธอน่ะอยู่ดีๆมันจะลุกเป็นไฟแล้วก็ระเบิดขึ้นมามันเกิดขึ้นกับเธอโดยที่เธอนั้นไม่ได้ฝันไปเลยเรียกได้ว่าน่าเห็นใจจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเธอน่ะก็เพิ่งจะซื้อรถคันนี้มาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมปี 2025 หรือแค่ประมาณเดือนครึ่งก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้เท่านั้นเองครับวิ่งไปก็ได้แค่ 1,066 กิโลเมตรเท่านั้นเองเธอบอกนะครับว่าเธอช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากแล้วก็คงจะรับมือไม่ไหวแน่ๆถ้าเกิดว่าไม่ได้กำลังใจจากครอบครัวส่วนเจ้าของรถอีกคันนะครับโดนลูกหลงไปด้วยเขาก็ระบายออกมาเลยนะครับว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้น่ะมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองตอนจอดรถทิ้งไว้น่ะมันยังดีๆอยู่เลยพอกลับมาอีกทีก็เห็นพังยับเยินไปซะหมดแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้าของรถคันต้นเรื่องนั้นก็ได้ลบคลิปวิดีโอออกไปโดยให้เหตุผลว่าได้ส่งมอบหลักฐานให้กับหน่วยดับเพลิงไปใช้ในการสืบสวนแล้วและเธอก็ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการต่อไปครับท่านผู้ชมครับพอเรื่องนี้มันเป็นข่าวออกไปนะครับทางเดอะบัคนั้นก็ได้ติดต่อไปที่ทาง AVATR ครับเพื่อขอความคิดเห็นซึ่งทางบริษัทนั้นก็ยืนยันนะครับว่ากำลังทำงานร่วมกับหน่วยดับเพลิงเพื่อสืบสวนหาสาเหตุอยู่แต่ตอนนี้นะยังเปิดเผยรายละเอียดอะไรไม่ได้มากนักนะครับบริษัท AVATR นะครับก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2018 เดิมทีแล้วก็ใช้ชื่อนะครับว่า Changan New Energy Automobile Technology ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น AVATR Technology ในเดือนพฤษภาคมปี 2021 แล้วก็วางตำแหน่งตัวเองเป็นแบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่ระดับพรีเมียมเลยแหละครับบริษัทนี้ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร 3 ยักษ์ใหญ่ที่รู้จักกันดีในชื่อ CHN นะครับโดยตัว C เนี่ยย่อมาจาก Changan Automobile H ก็คือ Huawei และ N ครับก็คือ CATL หรือ Contemporary Electric Technology Limited นั่นเองซึ่ง Changan Automobile ครับถือหุ้นอยู่ที่ 41% ส่วน CATL ถืออยู่ที่ 9.2% ทำให้ทั้งสองบริษัทครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ AVATR ครับแต่ที่มันน่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยมันดันไปเกิดที่เมืองหนิงเต๋อซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของ CATL ในฐานะซัพพลายเออร์แบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดในโลก CATL นี่นะครับแทบจะครองตลาดแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าในจีนเลยทีเดียวและแน่นอนครับว่ารถยนต์ของ AVATR ก็ใช้แบตเตอรี่จากที่นี่เหมือนกันช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันก็น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นแค่19วันหลังจากที่ AVATR เพิ่งจะแต่งตั้งคุณหวังหุยขึ้นเป็นประธานคนใหม่เมื่อวันที่19กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับตลอด2ปีที่ผ่านมา AVATR นั้นเปลี่ยนประธานมาแล้วถึง2คนนะครับแต่ในช่วง9เดือนแรกของปีนี้นะครับบริษัทนั้นได้ขายรถไปแล้ว 90,739 คันซึ่งคิดเป็นแค่ 41.24% ของเป้าหมายที่ตั้งไว้ทั้งปีที่ 220,000 คันเท่านั้นเองครับเหตุการณ์นี้มันก็เลยกลายเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญสำหรับสภาวะผู้นำของคุณหวังหุยและความสามารถของบริษัทที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของยอดขายให้ได้เลยครับปฏิกิริยาของคนทั่วไปต่อเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยครับส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่ามันขัดแย้งกับสิ่งที่ AVATR เคยโฆษณาเอาไว้เกี่ยวกับความปลอดภัยของแบตเตอรี่ในรุ่น 60 06 อย่างสิ้นเชิงในสื่อโปรโมตต่างๆทั้งก่อนและหลังการเปิดตัว AVATR 06 นี่นะครับบริษัทนั้นเน้นย้ำถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นจุดขายหลักมาตลอดครับ AVATR เองก็เคยปล่อยวิดีโอที่โชว์การทดสอบแบตเตอรี่หลายตัวเลยครับในวิดีโอหนึ่งนี่นะครับแบตเตอรี่นั้นถูกเผาไหม้ด้วยอุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียสนานถึง 260 วินาทีซึ่งมันก็นานเกินกว่ามาตรฐานความปลอดภัยของประเทศไปเยอะมากเลยครับและผลที่ออกมาก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันยังไม่ติดไฟครับไม่ระเบิดอีกด้วยแม้จะผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงก็ตามโอ้โหนี่มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับยังมีวิดีโอโปรโมทอีกตัวครับที่โชว์ว่าแบตเตอรี่ผ่านการทดสอบโดนตะปู 5 ตัวเจาะพร้อมกันเป็นครั้งแรกของวงการซึ่ง AVATR ก็อ้างนะครับว่าหลังจากโดนเจาะแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดปฏิกิริยาความร้อนต่อเนื่องหรือที่เรียกกันว่า Thermal Runaway ครับไม่เกิดไฟไหม้แล้วก็ไม่ระเบิดบริษัทนั้นยังคงเน้นย้ำด้วยนะครับว่า AVATR 06 ทุกคันนั้นจะต้องติดตั้งแบตเตอรี่ของ CATL เพื่อรับประกันความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ใช้งานในงานแถลงข่าวนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับคุณเฉินเจ้าซึ่งเป็น CEO ของ AVATR นั้นก็ถึงกับประกาศเลยนะครับว่าจนถึงตอนนี้ครับรถยนต์ AVATR ทุกคันใช้แบตเตอรี่ของ CATL ไม่ใช่แบตเตอรี่ no name และจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เคยมีเคสรถเกิดการลุกไหม้เองเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือไฟนั้นมันกลับลุกลามจนควบคุมไม่ได้ในเวลาแค่3นาทีเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมดูเหมือนกับว่าปัญหานั้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีแต่ก็อาจจะเป็นที่ช่องว่างที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆระหว่างคำโฆษณากับความเป็นจริงมากกว่านะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมของปีนี้เองครับ AVATR นั้นเคยตกเป็นที่พูดถึงในวงกว้างเลยนะครับในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศนะครับมีบล็อกเกอร์รถยนต์ชื่อดังอย่างคุณซูริกเบลลี่ครับได้โพสต์วิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่วัดได้จริงๆนะครับของรถรุ่น AVATR 12 อยู่ที่ 0.28 CD ซึ่งมันสูงกว่าที่บริษัทประกาศไว้อย่างเป็นทางการอยู่ที่ 0.21 CD ถึง 33% เลยทีเดียว เรื่องนี้ครับกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นไปอีกครับเมื่ออีลอน มัสก์ CEO ของเทสลานั้นได้แชร์วิดีโอนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกนะครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้รถ AVATR 06 เนี่ยนะครับเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นที่โรงงานของ CATL มาแล้วหลายครั้งเลยครับเมื่อวันที่ 29 กันยายนปี 2024 นั้นก็เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานผลิต C-Base ของ CATL ในเมืองหนิงเต๋อควันดำหนาทึบปกคลุมไปทั่วเลยครับแล้วก็ต้องใช้เวลานานเกือบ 6 ชั่วโมงกว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทางการก็บอกนะครับว่ามันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็อ้างครับว่าการผลิตเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากแต่ทั้งบริษัทแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะครับว่าไฟไหม้เพราะอะไรหรือมีวิจัยทางเทคนิคอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือเปล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับในปี 2022 นั้นก็เคยมีเหตุการณ์รถยนต์ไฟไหม้ซึ่งก็เป็นรถยนต์ EV นี่นะครับของ BYD ชินโปเกิดไฟไหม้หลังจากการชาร์จครับซึ่งรถคันนั้นนะครับก็ติดตั้งแบตเตอรี่ของ CATL เหมือนกันนะครับโชคดีที่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครอยู่ในรถในทำนองเดียวกันครับรถไฟฟ้า GAC Aion S ก็เคยเกิดไฟไหม้ซึ่ง CATL ก็ถูกระบุนะครับว่าเป็นซัพพลายเออร์แบตเตอรี่อีกเช่นกันในกรณีส่วนใหญ่แล้วสาเหตุที่เป็นไปได้ก็มักจะถูกระบุครับว่ามาจากการลัดวงจรหรือว่าการชาร์จไฟเกินขนาดผู้สังเกตการณ์หลายคนนะครับเชื่อว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในด้านของความปลอดภัยในภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้เลยทีเดียว Xiaomi แบรนด์ใหญ่อีกแบรนด์หนึ่งของจีนก็ได้รับการโปรโมทอย่างหนักจากสื่อของรัฐพวกเขาก็เคยเจอกับปัญหาคล้ายๆกันนี้เหมือนกันครับเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนปี 2025 รถยนต์ Xiaomi SU7 Aura มันก็เกิดไฟไหม้ที่เมืองชิงเต้ามณฑลซานตงเปลวไฟเนี่ยลุกไหม้หนักตรงห้องโดยสารเลยครับแล้วฝั่งคนขับน่ะมันก็เสียหายรุนแรงมากและก่อนหน้านั้นอีกครับในวันที่ 29 มีนาคมปี 2025 รถ Xiaomi SU7 รุ่น Standard ก็ประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับแผงกั้นทางแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมบนทางด่วนที่มณฑลฮันฮุยส่งผลให้นักศึกษาเสียชีวิตไปถึง 3 รายแม้ว่า Xiaomi จะอ้างว่าแบตเตอรี่ของตัวเองนั้นมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับเดียวกับที่ใช้ในกองทัพก็ตามครับแต่โศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้แสดงเห็นนะครับว่าคำรับรองเหล่านี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีความหมายเลยและเมื่อประมาณวันที่ 25 กรกฎาคมปี 2025 ครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้าของตงฟงเกิดลุกไหม้ขึ้นเองในถนนเมืองเฉินตูโชคดีอีกแล้วครับที่ผู้โดยสารหนีออกมาได้ทันและในวันที่ 24 มิถุนายนปี 2025 ครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้าอีกคันหนึ่งเกิดไฟไหม้บนถนนในเมืองกวางโจวโชคดีครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเช่นกันตามข้อมูลของกระทรวงจัดการเหตุฉุกเฉินของจีนนะครับเหตุไฟไหม้ในรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนี่นะครับเพิ่มขึ้นถึง 82% ในไตรมาสแรกของปี 2022 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า เฉลี่ยแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมากกว่า 7 ครั้งต่อวันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เหตุไฟไหม้พวกนี้เนี่ยมันก็มักจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันหรือรุนแรงเหมือนกับระเบิดครับทำให้แทบจะไม่มีเวลาให้คนขับข้างในเนี่ยหนีออกมาได้เลย เหตุการณ์ไฟไหม้การเรียกรถคืนแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแบบนี้แหละครับมันทำให้เกิดคำถามตามมานะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะกรณี หรือจริงๆแล้วมันเป็นอาการของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังรากลึกกว่านั้นกันแน่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมครับก็เชื่อนะครับว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาในวงกว้างที่เชื่อมโยงกับการผลิตแบบ Made in China ก็เป็นไปได้ครับ คือเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยพัฒนาไปเร็วมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันแล้วมันก็เริ่มเปิดเผยเห็นจุดอ่อนตลอดทั้งกระบวนการผลิตเลยครับ ตั้งแต่การประกอบรถยนต์ไปจนถึงการจัดหาแบตเตอรี่ และจากคำโฆษณาของทางการตลาดที่ไปจนถึงประสิทธิภาพการใช้งานจริงๆ ประเด็นสำคัญสำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือความไม่สม่ำเสมอและการขาดความน่าเชื่อถือครับ เพื่อที่จะแย่งส่วนแบ่งการตลาดผู้ผลิตรถยนต์หน้าใหม่บางรายน่ะก็ได้ลดราคา ลดเวลาในการวิจัยลงไป แล้วก็ไปเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆออกมาทั้งที่ทางการออกแบบนะครับ มันก็ยังไม่สมบูรณ์ดีเลยด้วยซ้ำผลที่ตามมาเลยก็คือ คุณภาพของชิ้นส่วน และการประกอบอาจจะแตกต่างกันมากในรถแต่ละล็อตก็แล้วแต่โชคของผู้ใช้งานนั่นนะครับ หรือผู้ซื้อ แล้วเรื่องร้องเรียนของลูกค้าเกี่ยวกับระบบควบคุมคุณภาพที่ไม่คงที่ก็ได้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วความปลอดภัยของแบตเตอรี่ และการควบคุมคุณภาพ มันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลหลักเช่นกันครับ ผู้ผลิตรถยนต์มักจะโฆษณาว่ารถของตัวเองนั้นมีมาตรฐาน ความปลอดภัยสูงกว่ามาตรฐานของประเทศถึง 5 เท่า หรือแบตเตอรี่นั้นสามารถทนไฟได้ 1,000 องศา นานถึง 5 นาที โดยไม่เป็นอะไร แต่ในชีวิตจริงนะครับท่านผู้ชม เมื่อรถจอดอยู่กลางแดดร้อนๆจัดๆถูกเปิดใช้งานจากระยะไกล หรือมีของ Wi-Fi อยู่ในรถ อย่างเช่นที่ชาร์จสเปรย์หรือว่าแผ่นแอลกอฮอล์ต่อให้เป็นแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยที่สุดนั้นก็สามารถลุกไหม้ได้จากประกายไฟที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ลึกกว่านั้นนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงระบบรับประกันคุณภาพที่ยังคงพัฒนาได้ไม่เต็มที่ และการกำกับดูแลของหน่วยงานรัฐที่ยังคงอาจจะหละหลวมอยู่ รากฐานของปัญหานี้นะครับ มันก็อยู่ที่ช่องว่างระหว่างมาตรฐานความปลอดภัย อย่างเป็นทางการของจีนกับความเป็นจริงในการขับขี่ในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ ถ้าดูแค่เลขบนกระดาษอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันไม่ได้ขาดมาตรฐานเลยนะครับ อย่างเช่นมาตรฐานแห่งชาติกับภาคบังคับ GB 38031-2020 ที่เริ่มใช้ในปี 2020 นี้นะครับ ก็ได้กำหนดข้อบังคับแบบละเอียดเกี่ยวกับการป้องกันปฏิกิริยาความร้อนต่อเนื่อง ความต้านทานการเจาะการลุกลามของไฟ และเวลาในการอพยพของผู้โดยสาร ซึ่งกฎระเบียบเหล่านี้นะครับ มันก็ยังคงมีการแก้ไขและปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับ และในทางทฤษฎีแล้วกรอบการทำงานก็ดูเหมือนจะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ปัญหาก็คือมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยมันยังอยู่บนพื้นฐานของเงื่อนไขการทดสอบในห้องแลบที่มันสมบูรณ์แบบเกินไป ซึ่งมันไม่สามารถสะท้อนความซับซ้อนและความไม่แน่นอนของการขับขี่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เลยครับพารามิเตอร์การทดสอบและสถานการณ์อุบัติเหตุจำลองนั้นน่ะมันห่างไกลจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนนอย่างมากเลยครับที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือแม้จะมีมาตรฐานความปลอดภัยอยู่แต่การบังคับใช้ก็มักจะหละหลวมผู้ผลิตรถยนต์จำเป็นต้องทำการทดสอบแล้วก็ส่งรายงานก็จริงครับแต่การทดสอบพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการจัดการกันเองภายในนั่นเองครับโดยมีการตรวจสอบจากภายนอกก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นคือมันไม่มีการทดสอบจากบุคคลที่ 3 ที่เป็นภาคบังคับหรือว่าการติดตามผลในระยะยาวครับหน่วยงานกำกับดูแลก็แทบจะไม่ได้ทำการสุ่มตรวจเลยปล่อยให้กระบวนการด้านความปลอดภัยที่สำคัญสำคัญต้องขึ้นอยู่กับวินัยของผู้ผลิตเองเป็นส่วนใหญ่เลยครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราครับลองไปดูที่การจัดสรรทรัพยากรของอุตสาหกรรมนี้เราก็จะเห็นปัญหาอีกชั้นหนึ่งนะครับคือผู้ผลิตรถหลายรายเนี่ยให้ความสำคัญกับการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์มากกว่าเรื่องของวิศวกรรมความปลอดภัยซะอีกครับท่านผู้ชมพวกเขาทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับเรื่องของอากาศพลศาสตร์ขนาดของหน้าจอสัมผัสการไปจ้างดาราคนดังมาเป็นพรีเซนเตอร์และทำแคมเปญโฆษณาต่างๆในขณะที่การลงทุนในระบบความปลอดภัยหลักๆกลับน้อยกว่ามากการป้องกันขั้นพื้นฐานอย่างเช่นการออกแบบระบบสำรองความน่าเชื่อถือของกลไกต่างๆและการตอบสนองฉุกเฉินระหว่างคนขับกับภาวะที่อยู่ภายใต้สภาวะสุดขั้วครับมันก็มักจะถูกละเลยหรือถูกมองข้ามไปเลยแม้สถานการณ์นั้นมันจะเป็นแบบนี้อยู่ก็ตามครับแต่ผู้ผลิตแบตเตอรี่แล้วก็ผู้ผลิตรถยนต์เองก็ยังคงเร่งขยายการลงทุนกันอย่างไม่หยุดยั้งเลยในปี 2024 กำลังการผลิตติดตั้งรวมของแบตเตอรี่พลังงานในจีนสูงถึง 675.3 กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้น 41.2% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมกำลังการผลิตนั้นมันกลับแซงหน้าความต้องการไปไกลลิบลิ่วเลยครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับทะลุไป2 เทราวัตต์ต่อชั่วโมงทั่วประเทศไปแล้วครับผู้เล่นรายใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น CATL BYD EVE Energy HVO Energy ต่างก็เปิดตัวโครงการใหม่ๆกันทั้งนั้นนะครับแค่ CAT เจ้าเดียวเนี่ยก็เพิ่มกำลังการผลิตมากกว่า 500 กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงในปี 2024 แล้วและยังมีโรงงานอีกหลายแห่งเลยครับที่กำลังสร้างอยู่ในฝั่งการผลิตรถยนต์ยอดขายรถไฟฟ้าของจีนนั้นพุ่งสูงขึ้นไปจาก 1.4 ล้านคันในปี 2020 มาเป็นมากกว่า 9.5 ล้านคันในปี 2024 เพิ่มขึ้นเกือบ 7 เท่าเลยครับมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็วชนิดที่ว่ามีรถใหม่ออกมาแทบทุกเดือนแต่การควบคุมคุณภาพนั้นมันกลับตามไม่ทันเทคโนโลยีและก็ชิ้นส่วนใหม่ๆมักจะถูกเร่งเข้าสู่กระบวนการผลิตจำนวนมากก่อนที่จะทำการทดสอบให้เสร็จสมบูรณ์เสียอีกกระบวนการตรวจสอบคุณภาพก็ถูกทำให้สั้นลงและการตรวจสอบซัพพลายเออร์ก็ทำกันไปแบบเหมือนกับแค่เป็นพิธีการเท่านั้นผลที่ตามมาเลยก็คือพอรถยนต์มาถึงมือผู้บริโภคความเสี่ยงในด้านความปลอดภัยต่างๆนั้นก็ปรากฏขึ้นมาตั้งแต่แบตเตอรี่ที่ร้อนเกินไปไปจนถึงความล้มเหลวทางกลไกต่างๆเลยครับปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดในการบริหารจัดการเฉยๆนะครับแต่มันยังเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับระบบการเมืองและก็การกำกับดูแลของจีนด้วยพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นได้กำหนดให้ภาคส่วนรถยนต์พลังงานใหม่เป็นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของชาติและเป็นเสาหลักของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเลยครับทีนี้สิ่งนี้เองมันก็ได้สร้างระบบนิเวศที่รัฐบาลท้องถิ่นหน่วยงานกำกับดูแล และบริษัทต่างๆนั้นกลายเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ร่วมกันไปแล้วครับคือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นน่ะก็ต้องการตัวชี้วัดผลงานบริษัทต่างๆนั้นก็ต้องการผลผลิตแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดที่สูงขึ้นและหน่วยงานกำกับดูแลก็มุ่งหวังที่จะบรรลุเป้าหมายนโยบายที่เบื้องบนเขากำหนดมาให้และในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาน่ะสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยมันก็มักจะเป็นการรักษาเสถียรภาพและการปกป้องภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมมากกว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลเริ่มการสอบสวนอย่างเป็นอิสระหรือว่าหาคนมารับผิดชอบไอ้แนวทางที่เรียกนะครับว่าความมั่นคงมาก่อนความจริงแบบนี้เนี่ยมันก็ไปบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือและการบังคับใช้มาตรฐานความปลอดภัยไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวในความเป็นจริงแล้วนะครับเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยสาธารณะหลายครั้งในจีนนั้นก็แสดงให้เห็นรูปแบบที่คล้ายๆกันเลยครับคือมีการปิดกั้นข้อมูลการควบคุมทิศทางของข่าวและการเลือกที่จะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างเท่านั้นครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2011 นั้นก็เคยมีเหตุรถไฟฟ้าชนกันที่เมืองเว่นโจวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากรายงานอย่างเป็นทางการนะครับฉบับแรกนั้นถูกระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 40 รายแต่ทางนักข่าวแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์ครับก็ชี้ว่าตัวเลขจริงๆน่าจะสูงกว่านั้นมากข้อถกเถียงมันรุนแรงขึ้นครับเมื่อทางการนั้นสั่งให้ฝังหัวตู้รถไฟณที่เกิดเหตุเลยซึ่งหลายคนครับก็มองว่ามันเป็นการพยายามทำลายหลักฐานต่อมาเจ้าหน้าที่นะครับก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่สำหรับงานกู้ภัยแต่ก็ได้แก้ไขคำชี้แจงของตัวเองซ้ำไปซ้ำมาผู้สังเกตการณ์นะครับก็เชื่อว่ามันมีความพยายามที่จะระงับข้อมูลจำนวนผู้เสียชีวิตและก็ควบคุมรายงานข่าวกรองของสื่อครับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 2023 ครับก็มีรถไฟ 2 ขบวนชนกันบนสายรถไฟใต้ดินที่เป่ยจิงท่ามกลางพายุหิมะทำให้มีผู้โดยสารบาดเจ็บ 515 คนทางการระบุครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุด้านความปลอดภัยในการผลิตโดยโทษนะครับว่าเป็นเพราะว่ารางรถไฟเต็มไปด้วยหิมะทำให้ระยะเวลาเบรกยาวขึ้นและความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการเดินรถคำแถลงการนะครับก็จะเน้นย้ำว่าสถานการณ์นั้นมันอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วและไม่ได้พูดถึงปัญหาในระบบการควบคุมรถไฟหรือข้อบกพร่องในการรับมือเหตุฉุกเฉินเลยรายงานการสืบสวนฉบับสุดท้ายก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับพอสื่อไปถามก็ยังคงได้รับคำตอบเดิมๆว่าเรื่องยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอุบัติเหตุร้ายแรงในจีนมันถูกจัดการด้วยแนวทางความมั่นคงมาก่อนจริงๆครับการพูดคุยในที่สาธารณะจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเป็นอันดับแรกตามมาด้วยคำอธิบายที่เป็นทางการที่คลุมเครือในขณะที่รายละเอียดสำคัญเองยังคงถูกปกปิดเอาไว้ที่น่าขันนะครับก็คือแม้ว่าจะมีความกังวลในด้านของคุณภาพและความปลอดภัยเหล่านี้ก็ตามครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็ยังคงเดินหน้าตามความทะเยอทะยานที่จะครองตลาดโลกและก็ได้เริ่มลงมือไปแล้วด้วยครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปี 2025 จีนนั้นก็ได้ส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้วถึง 1.3 ล้านคันเพิ่มขึ้นเป็น 84.6% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าโดยมีทวีปยุโรปเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดในขณะเดียวกันครับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ๆก็กำลังเร่งขยายธุรกิจในต่างประเทศ BYD เองก็กำลังสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยและบราซิลแบรนด์ MG ของ SAIC ก็ประสบความสำเร็จด้านยอดขายอย่างมากในยุโรป ส่วน CATL ก็ยังคงลงทุนในโรงงานที่เยอรมนีและฮังการีเพื่อผลิตแบตเตอรี่ส่งให้กับทางผู้ผลิตในท้องถิ่นและแบรนด์จากจีนเอง ในระดับนโยบายรัฐบาลจีนนั้นได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการส่งออกรถยนต์พลังงานใหม่ กลยุทธ์นี้มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงจากการก้าวออกไปเป็นการผสมผสานเข้าไป โดยส่งเสริมให้ผู้ผลิตรถยนต์จีน ไปสร้างฐานอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยครับ ดูเหมือนว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีน ไม่ได้พอใจกับตลาดในประเทศอีกต่อไปแล้วครับ แต่กำลังขยายตัวไปต่างประเทศด้วยความเร็วที่มันน่าทึ่งเลยทีเดียว แต่ปริมาณแล้วก็ราคาอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่พอหรอกครับ ที่จะเป็นผู้นำตลาดโลกได้ การปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย การรักษาความน่าเชื่อถือของแบรนด์และการรับประกันความโปร่งใส คือความท้าทายที่แท้จริงสำหรับการจะเข้าไปในตลาดที่พัฒนาแล้ว อย่างยุโรปและอเมริกา และเมื่อเรามองย้อนกลับไปในประเด็นถกเถียงล่าสุดเหล่านี้แล้วตั้งแต่เหตุการณ์ไฟไหม้ AVATR 06 ที่เผาวอดใน 3 นาทีไปจนถึงเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานของ CATL เอง ที่ลุกไหม้นานถึง 6 ชั่วโมง และเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ ปัญหาเดิมๆนั้นมันก็ยังคงปรากฏอยู่ให้เห็นเสมอครับ มีชาวเน็ตนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นสรุปความรู้สึกอัดอั้นตันใจนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับว่า ถ้าคุณยังควบคุมแบตเตอรี่ของตัวเองไม่ได้ แล้วคุณจะขายมันให้กับคนอื่นได้ยังไง อีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าความปลอดภัยที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากสไลด์ของ PowerPoint หรืองานแถลงข่าว แต่มันมาจากการถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าในโลกแห่งความเป็นจริงตั้งหากเล่า